พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eagle of No สวัสดีครับ พบกับ Eagle of No กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ หลวงปู่อ้นวัดบางจาก จังหวัดสมุทรสงคราม เป็นศิษย์เอกของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีวัดระฆังธนบุรี ท่านได้ศึกษาวิชาการสร้างพระผง ลบสูตร และได้ปฏิบัติรับใช้สมเด็จโตอย่างใกล้ชิดมากที่สุดรูปหนึ่ง การสร้างพระของท่านได้ทำตามสูตรการลบผงที่ร่ำเรียนมาจากสมเด็จโตโดยตรง ทำให้พระเครื่องของท่านมีส่วนผสมมวลสาร ผงสูตรต่างๆอย่างดีเยี่ยม รวมทั้งน่าจะมีการผสมผงวิเศษของสมเด็จโตวัดระฆังที่ได้รับมาอีกด้วย พระผงของหลวงปู่อ้นจึงมีเนื้อหนึกนุ่มจัดแบบพระสมเด็จวัดระฆังเลยทีเดียว และสามารถใช้แทนกันได้อย่างสบาย พระเนื้อผงพุทธคุณของหลวงปู่อ้นวัดบางจาก เป็นพระผงที่นักสะสมรุ่นเก่ายอมรับกันโดยทั่วไปว่า มีความเกี่ยวเนื่องในสายสัมพันธ์กับสุดยอดพระเนื้อผงพุทธคุณอย่าง สมเด็จวัดระฆัง ถึงขนาดครูบาอาจารย์เก่าๆ สั่งสอนต่อกันมาว่า หากสนใจใคร่ศึกษาพระตระกูลสูงอย่าง พระสมเด็จต้องเริ่มศึกษาเนื้อผงต่างๆ ที่มีประวัติการสร้าง สูตรการผสมผง และมีอายุใกล้เคียงกัน เช่น พระกุวัดเงินคลองเตย พระผงพุทธคุณของศิษย์สมเด็จโต ที่ทันยุคกัน เช่น พระสมเด็จพระพุทธปิลันเนื้อผงพุทธคุณผสมผงใบลานเผา ที่สร้างโดยสมเด็จพระพุทธจารย์วัดระฆัง หรือพระเครื่องเนื้อผงพุทธคุณล้วน อย่างพระเครื่องพิมพ์ต่างๆ ของหลวงปู่ภู วัดอินทราวิหาร รวมถึงพระเนื้อผงพุทธคุณที่สร้างโดยหลวงปู่อ้นวัดบางจากก็ได้เช่นกัน ตามบันทึกของพระยาทิพโกษา เลขานุการเสนาบดีกระทรวงการต่างประเทศ ซึ่งเป็นคนแรกที่ค้นคว้าและเขียนบันทึกของประวัติสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี เนื่องจากท่านเป็นผู้ที่เกิดทันยุคของสมเด็จโต และหนังสือจดหมายเหตุต่างๆ บางตอนได้กล่าวถึงประวัติของหลวงปู่อ้นว่า หลวงปู่อ้น มีนามเดิมว่า หม่อมราชวงศ์อ้น อิศรางกูร นิสัยของท่านรักสันโดษ เมื่ออุปสมบทที่วัดระฆังแล้ว ได้จำพรรษาอยู่ที่วัดระฆัง คอยปฏิบัติและศึกษาวิปัสสนากรรมฐานกับสมเด็จพระพุทธจารย์โต ต่อมาท่านได้ย้ายไปจำพรรษาอยู่ ณ วัดปรกคลองวัว อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม และย้ายอีกครั้งไปอยู่ที่วัดบางจาก วัดบางจากสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2350 เดิมชื่อ วัดใหม่ตาเพชร ตามผู้บริจาคที่ดินให้สร้างวัดคือ ตาเพชร วัดนี้ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา เมื่อปีพุทธศักราช 2420 ต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็นวัดเกษมสรนาราม ตามพระบัญชาของสมเด็จพระสังฆราชจวน เมื่อปีพุทธศักราช 2476 ในช่วงที่หลวงปู่อ้นอยู่ที่วัดบางจากนั้น เชื่อว่าท่านได้สร้างพระเครื่อง โดยใช้สูตรการลบผงพุทธคุณ เช่นเดียวกับที่ร่ำเรียนมาจากสมเด็จพระพุทธจารย์โต เพื่อไว้แจกแก่ผู้เคารพนับถือในตัวท่าน และส่วนหนึ่งท่านได้นำลงบรรจุกุที่วัดเกาะลอย อำเภอวัดเพง จังหวัดราชบุรี และที่วัดปรกคลองวัว อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่